สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับมาร์คในช่องบักเต่ยนะครับผมวันนี้มาร์คจะพาทุกคนมารีโนเวทห้องนอนอันเล็กๆของมาร์คนะครับผม ขออนุญาตเกริ่นก่อนว่าตอนแรกอะห้องมาร์คเนี่ยเป็นสีชมพูแล้วก็ ไม่มี เขาเรียกอะไรเพดานข้างบนนะครับผมและเป็นห้องในกลางวันที่โคตรร้อนร้อนแบบร้อนมากๆแล้วก็เวลานกนะครับ มาเกาะที่บนหลังคามันก็จะดังแบบนอนกลางวันนี่คือตกใจแน่เลย ก็จะพาทุกคนมารีโนเวทห้องในงบไม่เกิน 4,000 บาท จริงๆก็จ่ายอยู่แค่ 3,500 นั่นแหละครับเพราะว่าช่างก็เป็นช่าง พี่ที่รู้จักกันนะครับผมแล้วก็คลิปที่จะให้ดูต่อไปนี้เป็นคลิปที่มาร์คค่อยๆถ่ายเล็กๆน้อยๆคือไม่อยากไปยุ่งกับช่าง ให้ช่างก็ทำไปนะครับแล้วก็มาร์กแอบถ่ายเล็กๆน้อยๆโอเคก่อนที่จะไปดูคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้มาร์คด้วยละกันถ้าพร้อมแล้วไป ก่อนอื่นจะพาทุกคนเข้ามาชมห้องนอนเดิมๆก่อนนะครับนี่ก็เป็นห้องนอนเดิมๆเลยห้องนอนสีชมพูแล้วก็ข้างบนนี่ก็ไม่มีฝ้านะครับผม เป็นห้องที่แบบพอเปิดไฟขึ้นมาปุ๊บมันจะแสบตามากครับแล้วก็สีเขาก็จะเริ่มซีดแล้วเพราะว่าทำมาหลายปีแล้วครับที่พื้นก็ตอนแรกตรงนี้นะครับมาร์คได้ทำการวางกีตาร์เอาไว้ประมาณ11ตัวก็ย้ายออกมาข้างนอกหมดแล้วครับแล้วก็ทำการเก็บกวาดห้องเล็กๆน้อยๆนะครับ พามาชมกีตาร์ก่อนว่าในห้องนอนมาร์คกีตาร์เยอะจริงๆแล้วก็พวกเอฟเฟกต์พวกอะไรเงี้ยเยอะมากและนี่ก็คือชั้นวางกีตาร์นะครับขาวางกีตาร์ของมาร์คที่มาร์คทำเอาไว้มันก็จะเต็มห้องเลยกีตาร์11ตัวส่วนเตียงส่วนที่นอนก็นอนบน topper นะครับ หลังจากเคลียร์ทุกอย่างออกหมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นกีตาร์แล้วก็ที่นอนนะครับช่างก็เข้ามาวัดขนาดของห้องนะครับเพื่อจะเอามาวัดกับขนาดของ C-line นะครับตัวนี้เห็นเขาเรียกกันว่าตัว C-line หรืออะไรนี่แหละ เอาไว้สำหรับขึ้นโครงของตัวฝ้าครับ หลังจากได้ขนาดนะครับพี่ช่างก็จะเอาตัว C-line ครับมาตัดให้ได้กับขนาดของห้องนอนครับทุกคน หลังจากตัด C-line เสร็จนะครับพี่ช่างก็ทำการขึ้นติด C-line ตรงขอบนะครับเพื่อจะเอาไว้สำหรับยึดโครงนะครับเอาไว้สำหรับยึดฝ้านะฮะ และนี่ก็เป็นโครงของ C-line ที่พี่ช่างได้ทำการติดมาทั้งหมดนะครับ ใช้วัสดุไม่เยอะมากครับ เพราะว่าห้องเล็กมากนะ หลังจากทำโค้งของฝ้าเสร็จแล้วนะครับ พี่ช่างก็ไปนำแผ่นที่เอาไว้ทำสำหรับทำฝ้านะครับ มาติดนะครับ แต่ว่าหลังจากนี้มาร์คไม่ได้ถ่ายนะครับ เพราะว่ามาร์คไปช่วยพี่ช่างเขายกนะครับ เพราะว่ามาร์คตัวสูงกว่าแฟนเขานะฮะ หลังจากติดแผ่นแรกได้ก็ประมาณนี้นะฮะ ฝ้าของมาร์คจะใช้ประมาณ 2 แผ่นนะครับ เพราะว่าห้องมันจะเล็กมากนะครับ อีกแผ่นหนึ่งก็ไม่ถึงแผ่นครับ เพราะว่าเขาต้องไปตัดออกเยอะพอสมควรนะฮะ จะเหลือช่องแค่ประมาณนี้ครับ ไม่พอแผ่นนะครับทุกคน ช่วงนี้พี่ช่างก็ทำการยึดน็อตเข้ากับซีไลน์นะครับ ยึดให้เยอะที่สุดนะครับ เพราะว่าจะได้แน่นหนาครับ และหลังจากติดเสร็จก็หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ส่วนอีกหนึ่งแผ่นที่มาร์คบอกไปเมื่อกี้นะครับ พี่ช่างต้องมาวัดนะครับว่าเหลืออีกขนาดเท่าไหร่นะครับ ที่จะไปติดข้างบนได้ หลังจากวัดเสร็จพี่ช่างก็จะใช้คัตเตอร์นะครับในการกรีดนะฮะ หลังจากกรีดเสร็จปุ๊บหักออกมาครับ มันก็จะได้ขนาดประมาณนี้เลยครับ หลังจากตัดแผ่นฝ้าเสร็จนะครับ ก็เอาเข้ามาติดในห้องเหมือนเดิมครับ หลังจากนี้มาก็ไม่ได้ถ่ายเหมือนเดิมครับ เพราะว่าต้องไปช่วยพี่ช่างเขาจับ และนี่คือฝ้าทั้งหมดที่ติดในห้องมาร์กนะครับ พี่ช่างได้ทำการต่อสายไฟทิ้งเอาไว้นะครับ เพื่อจะเอาไว้สำหรับติดดวงไฟในห้องนะครับ ความรู้สึกตอนนี้คือมีความรู้สึกเย็นขึ้นมาบ้างแล้วนะครับ เพราะว่าฝ้ายี่ห้อนี้พี่ช่างเขาการันตีว่ามันให้ความเย็นครับ หลังจากติดฝ้าเสร็จครับ พี่ช่างก็ได้ทำการมาตัดคิ้วนะครับ เพื่อเอาไว้สำหรับติดคิ้วขอบของฝ้านะครับ ขอบแบบนี้เลย พี่ช่างบอกว่าเอาไว้เสริมความแน่นหนาด้วย และเอาไว้อุ้มน้ำหนักด้วย และที่สำคัญคือเอาไว้กันยุงได้ด้วยครับ ติดทั้งหมด 4 ด้านเลยนะครับทุกคน และนี่คือฝ้าทั้งหมดในห้องมาร์กนะครับ ตอนนี้พี่ช่างเขากำลังเอาซิลิโคนไล่ยิงขอบนะครับ เพื่ออุดรอยรั่วนะครับทุกคน ตอนนี้ก็เสร็จไปแล้วประมาณ 70% ครับทุกคน นี่คือรอยของซิลิโคนที่พี่ช่างเขาอุดไว้ให้นะครับ เนียนมากครับทุกคน ต่อไปพี่ช่างก็มาทำการผสมปูนนะครับ เอาไว้สำหรับยาแนวของรอยต่อของฝ้านะครับ เพราะฝ้ามันใช้ 2 แผ่นนะครับ ใช้ปูนไม่เยอะครับทุกคน เนี่ยครับ เอาไว้สำหรับยาแนวแบบนี้ครับ แล้วก็เอาไว้สำหรับอุดรอยหัวของตัวสกรูด้วยครับ หลังจากยาแนวไปแล้วพี่ช่างเขาก็เอาผ้าอะไรไม่รู้ครับ ไม่รู้ภาษาช่างเขาเรียกว่าอะไร เอาไว้สำหรับมาตีรอยต่อนะครับ พี่ช่างเขาบอกว่าเอาไว้สำหรับเสริมใยให้มันแน่นยิ่งกว่าเดิมครับ พี่ช่างก็ทำสองคนกับแฟนนะครับทุกคน ทำดีมากครับ เก็บรายละเอียดดีมาก ตรงไหนเป็นรอย ตรงไหนเป็นหลุม เขาเก็บให้เนียนหมดเลยครับ เขาบอกว่าเวลาทาสีมาสีจะได้เนียนๆครับ หลังจากนั้นก็จะมาเริ่มทาสีแล้วครับทุกคน ก่อนอื่นก็ต้องทาสีที่คิ้วก่อน เขาบอกว่าในช่องคิ้วเนี่ยมันทายากที่สุดครับ ต่อไปก็จะเป็นการเตรียมสีที่จะไปทานะครับ ในกล้องอาจจะดูว่ามันออกจะสีขาวนิดๆนะครับ แต่ความจริงแล้วมันเป็นสีเทาแบบหม่นๆครับทุกคน เหมือนสีควันไฟประมาณนี้แหละครับ หลังจากคนสีให้สีเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะครับ เขาก็จะเริ่มมาทาแล้วครับทุกคน ก่อนทาก็จะหาอะไรมาวางไว้อย่างนี้ด้วยนะครับ เพราะว่ามาร์คไม่ได้ยกเตียงออกนะครับ เขาจะเอาเตียงไว้สำหรับยืนนะฮะ ทำสองคนแบบเนียนมากครับทุกคน ตอนนี้ทาสีเกือบเสร็จทั้งห้องแล้วนะครับทุกคน ก็จะเหลือเล็กๆน้อยๆนะครับ เสร็จไปแล้วตอนนี้เสร็จไปแล้ว2ฟากครับ กับอีก1เพดาน ตอนนี้ห้องมาร์คก็ทาสีเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน ตอนนี้ก็จะเป็นของการติดไฟนะครับ และนี่ก็คือดวงไฟนะครับ เขาเรียกว่าไฟซาลาเปาครับทุกคน ราคาถูกแถมสว่างมากครับทุกคน และนี่ก็คือห้องนอนของมาร์ค จากสีชมพูไม่มีฝ้า ตอนนี้ก็สีสวยมากครับทุกคน มีฝ้าแล้วแถมเย็นมากครับทุกคน ต่อไปนี้กลางวันเวลามาร์คนอน มันก็จะไม่ร้อนแล้วครับทุกคน เวลานกลงบนหลังคา มันก็จะไม่ดังแล้ว ห้องสวยแล้วมาร์คก็เลยทำการสั่งซื้อไฟมาครับ เอามาติดไว้แบบนี้ ดูแล้วสวยไปอีกแบบครับ เป็นไฟเปลี่ยนสีได้จากรีโมทนะครับทุกคน มีหลายสีให้เลือกด้วย จะได้มีความสุขกับการนอนครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้มาร์คด้วยละกัน บ๊ายบายครับทุกคน